อ้าวเดินมาตรงนี้ครับ เจอตัวอะไร
ว้าวไดโนเสาร์
ได
ตัว
เต็ม
โนเสาร์
ใหญ่ๆ
เลย ไดโนเสาร์เต็มเลยอ่ะ
ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้โห
โอ
ทีเล็กตัว้โตอยู่ตรงนี้ครับ
เขาทำเขาทำค่ะ
นี่เป็นผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้อยู่อีกขบวนหนึ่ง ข้างหน้า
ตึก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 
ไหมข้างหน้าเป็นหัวรถจักรใช่ไหมข้างหลังเป็นขบวนโดยสาร ไกลลิบๆไปนู่นเลยเห็นทะเลนู่นเลยนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องๆไปดูกันว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนข้างหน้านี่มีอะไรครับ
ใช่ ข้างในมีอะไรลูก
รถไฟครับ
รถไฟโอ้
ขึ้นได้ด้วย
ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยครับ
โอ้ขึ้นตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
เนี่ยเนี่ยก็จำว่านี่ทำว่านี่เออแล้วก็เยอะเอาเอาขึ้นไป
อ่าขึ้นไปเลยครับอ่า นี่ครับรถจักรไอน้ำนะ
โอ
รถจักรไอ้น้ำ
ครับ
มันก็จะมีนี่คันโยก
อ่ามันมีอะไรบ้าง อ๋อคือตัวควบคุมแหละนะ
มีตัวบังคับนี่ โอ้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 
<laughs> ไปเลย
นี่มีเปิดเปิดเปิดมีสวิตช์เปิด ปิดไอน้ำนะ
ครับ นี่รถไฟปากน้ำนะครับเนี่ยรถไฟปากน้ำ
มาค่ะผู้โดยสารขึ้นค่ะขึ้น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 ค่ะผู้โดยสารขึ้นค่ะ
อ่า นี่ครับตอนนี้เป็นผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้อยู่อีกขบวนหนึ่ง ข้างหน้า
ตึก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 
ไหมข้างหน้าเป็นหัวรถจักรใช่ไหมข้างหลังเป็นขบวนโดยสารตรงนี้
สถานีนครปฐม
ไหนป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างใน ข้างๆนี่มีตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันครับไป
ลงได้ไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟเมื่อกี้นะครับ ที่เราไปขึ้นมา
ใช่ครับ
อ่า มีหัวรถจักรแล้วก็มี ขบวนโดยสารด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อครับ มีอะไรกันบ้างอ้าวครับ อันนี้ระหว่างเดินมาครับ
นี่คือป้อม
มีป้อม
ป้อมเขาเรียกอะไรสังป้อม
เหมือนจริงๆมันเป็นกำแพงอะเนาะเป็นกำแพงอะครับ
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีป้อมขึ้นไป ดูสังเกตการณ์ข้างบนครับ
สังเกตการ
น่าจะเป็นกำแพงยาวไปถึงตรงนู้น
โอ้เก่านะเนี่ยดูดิ
ใช่ดูดูอิฐอิฐแดง
เดี๋ยวเราไปดูประวัติน่าจะมีประวัติข้างใน
ครับอ้าวเดินมาตรงนี้ครับ เจอตัวอะไร
ว้าวไดโนเสาร์
ได
ตัว
เต็ม
โนเสาร์
ใหญ่ๆ
เลย
ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้โห เฮ้ยตัวคอยาวนี่ตัวอะไรนะ
ตัวอะไรนะแบคคิโอซอรัส
แบ็คฮิโอ
แบคคิโอซอรัสนะครับ
อันนี้อะ แหลมๆนี่คืออะไรส
ติ
เตโก
แหลมๆ
ตี
สเตโกซอรัส
ใช่ปะ เทโกซอรัสนะครับ
ติตี
Okay.
ติตี
อ๋อนิทานเรื่องนั้นเหรอที่
อ่าอันนี้มีไดโนเสาร์
อันนี้น่าจะเป็นพระเอกแหละชีเล็ก
อะไรเนี่ยปราการเบย์พาร์คนะ
โอ
ทีเล็กตัว้โตอยู่ตรงนี้ครับ
เขาทำเขาทำนี้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม ใช่ โอ้ตัวเริ่มเลยนี่ก็มีรถไฟนะครับมันขึ้นไม่ได้ครับตรงนี้รถไฟตรงนี้เขากั้นไว้ เห็นละ
ครับ
ยังไงดูรถไฟก่อน
โอ้รถไฟนี่สวยนะเนี่ยแต่ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ มาดูดิลูก
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่สมุทรปราการ Learning Park and Tower นะครับ อ่านี่เป็นทางเข้าข้างในนะครับ นี่เป็นข้างหน้ามันลงทะเบียนก่อนนะครับก่อนเข้า โอเคครับตอนนี้เรามาจุดชมวิวนะครับชั้นยี่สิบสามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นยี่สิบสามแล้วไปไปดูนู้นกัน
Okay.
นี่ฝั่งไหนเนี่ย
โห มามาดูทิศทางก่อนว่าจะไปทางไหน
กำลังจะหลงทิศ
โอ้โหมีอะไรบ้างมีกล้องส่องเหรอ เห็นป่ะยืนนะขึ้นขึ้นขึ้นบนเก้าอี้เลย ดูสิครับส่องดูดิเห็นไหม กลับด้านกลับด้านกลับด้าน ทางนี้เห็นไหมลูก
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไม่ขยับให้
โอ้ต้องหยอดเหรียญ
อะไรครับ ให้หยอดเหรียญนี่เหรอ
โอ้
เหรียญกี่บาท
สิบบาท
สิบบาท เดี๋ยวนะโอเคครับวันนี้ก็จะมาดูไปรอบๆกันครับ
ตัวเนี้ย
โอ้โห
ตัวอยากของอ่ะ
สูงเลยมองไปไกลถึงนู่นเลยครับ
อยากส่อง
นี่อันนี้ให้ปากอ่าว ปากอ่าว เนี่ยครับปากอ่าวนี่ครับไปเห็นไปมองเห็นไปปากอ่าวนู่นนะเขาก็จะมีป้ายบอกอยู่นะครับนี้มองไปที่ปากอ่าว
อยากส่องอ่ะ
อ่า
อยากส่อง
ไป
ส่องอ่ะอยากส่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมนะเดี๋ยวแม่
รอบเลย อ่ะตรงนี้ไปที่ไหนวัดพิชัยสงคราม
อืม
ครับวัดพิชัยสงครามนะครับนี้อ๋อนี่ครับตรงนู้นก็จะเห็นไปถึงแม่น้ำนู่นเลยนะครับเจ้าพระยา
เอาแค่นี้
ฝั่งนี้ก็จะเห็นถึงนู่นเลยครับปากแม่น้ำนู่นเลย ใช่เจ้าพระยาออกไปถึงทะเลนู่นเลย โอ้ มีเรือเต็มเลยเนี่ย ไปวิวนี้ครับโอ้โหเห็นเป็น เรือสินค้าเลยถ้าเรือข้ามฟากป่ะน่ะ อืมใช่ โน่นครับโอ้ไกลลิบๆไปนู่นเลยเห็นทะเลนู่นเลยนะครับเนี่ยมองไม่ได้ไกลมากเลย อ่า อ่าไปไปครับเดี๋ยวนดลจะส่องไปที่เห็นอะไรป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับ ไปที่ป้อมผีเสื้อสมุทรเดี๋ยวรอแม่ก่อนยอดเหรียญ
หนึ่งเหรียญหนึ่ง
ทางนู้น
หนึ่งหนึ่งเหรียญได้สองนาทีนะครับ
สิบบาทไป ส่องเลยเห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้าง ตรงไหนตรงไหนคือป้อมผีเสื้อสมุทรเนี่ย เกาะนี่ไงเกาะนี่แหละป้อมผีเสื้อสมุทรใช่ไหม
ทะเล
เห็นไหมครับเห็นอะไรบ้างไหม
มันไม่เขา
ให้แม่ส่องให้แม่ส่องดูก่อน แม่ส่องดูสิ เห็นอะไรบ้างครับลูกเห็นบ้านไหมหรือเห็นอะไร
มันเบอร์เบอร์
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไปบรรจบที่ทะเลนะครับ
สองเหรียญมีสองเหรียญมีสองเหรียญมีสองเหรียญ
ก็จะเห็นตรงนู้นเลยเป็นปากเป็นเขาเรียกว่าปากน้ำเลยนะครับที่ น้ำเจ้าพระยาออกไปสู่ทะเลตรงนู้นเลยนะครับโอ้ ครับ นี่ครับเห็นมองเห็นไปไกลถึงนู่นเลยนะครับนี่โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นๆกันบ้างนะครับอันนี้เป็นพระสมุทรเจดีย์นะครับเจดีย์
ไว้ ลิ
ตรงนี้ถ้ามองตรงนี้ก็จะเห็นสะพานภูมิพลนู่น
อือหรืออันนี้มะ
สะพานภูมิพล
หรืออันนี้
โน่นนะครับไกลลิบๆนู่นเลยนะครับ ถ้าจากมุมนี้ก็จะเห็นรถไฟฟ้านะครับยาวไปนู่นเลยนะครับ โอ้ อันนี้มาส่องอีกมุมหนึ่งนะครับ
ตึกอะ ตึกนู่นอะตึกตึกเนี้ยตึกเนี้ยตึกเนี้ย
อ๋อ
ตึกเนี้ยตึกเนี้ย
นี่ครับส่องดูรถไฟฟ้าสถานีปากน้ำนะครับตรงนี้อ่าลองดูเมืองหรอกลองดูเมืองนู่นดิ เห็นไหม ฝั่งบ้านเราจะอยู่ทางนู้นนะครับนู่นนะครับจะมีเคแบงก์อยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นแหลมตึกแหลมแหลมตรงนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็จะคดเคี้ยวออกมาเรื่อยๆนะครับจนไปถึงปากน้ำที่ไปบรรจบกับทะเลครับ อันนี้จะย้อนกลับไปทางกรุงเทพนะครับ ตึกเยอะมากครับดูดิ โอ้โห ตึกสูงๆเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้โอ้โห ตอนนี้นดลก็ยังส่องอยู่นะครับ
วิเกิด
เห็นอะไรได้เห็นอะไรครับ
เห็นรถข้างล่าง
อ๋อ ไปครับส่องได้เลยครับสิบบาทสองนาทีนะครับสามารถมาดูวิวกันได้นะครับตรงนี้
เห็นรถ
ไปครับนี้มุมนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณตรงไหน ไหนช้างเอราวัณอยู่ไหน ช้างเอราวัณ
เอิม
ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงเกษตรนะครับ ส่องแปลงเกษตร
แต่ดู
นะครับอันนี้
ดูเขาดิ
ก็จะเป็นเมืองนะครับ
ดูสอง
นี่นะครับก็เดินบนมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับนี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งอ่าครับอันนี้เป็นฝั่งสุวรรณภูมิ
ไปนู่น
นู่นแล้วสุวรรณภูมิอยู่ไกลลิบๆนู่นเลยครับเห็นหลังคาอยู่ครับตรงนู้นนะครับ
โอ้ยสวยหมดเลย เห็น
ฝั่งนี้วนมาตรงขอบปากอ่าวนะครับ
วินี่ ส่องเห็นอะไรอ่ะ
อืม โอเคครับนี่ก็เป็นวิวของชั้นยี่สิบสามนะครับที่หอชมเมือง
ยี่สิบสามชั้นยี่สิบสามชั้นยี่สิบยี่สิบนาที
สมุทรปราการนะครับ ดูวิวได้รอบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเนี่ย
อุ้ยก็เห็นวัด
ไงเรา ฮะ
เห็นวัด
วัดใช่ครับวัดไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นยี่สิบห้า
ส่วนอันนี้ไม่ ส่วนอันนี้สองเห็นวัด
กันต่อ อะไรนะครับ
สองเห็นวัด
วัดพิชัยสงครามใช่ครับไป
นู่
เดี๋ยวเราลงไปชั้นยี่สิบห้ากันต่อดีกว่าครับไป
น หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
นี่ครับขึ้นมาชั้นยี่สิบห้านะครับก็จะมีวิดีทัศน์แล้วก็จะมีพระดังๆต่างๆนะครับที่เป็น เหมือนกับเป็น รูป รูปปั้นนะครับในแต่ละองค์เลยนะครับ
แม่นี่หลงอะไรอ่ะ
นี่ นี่ครับก็จะมี
แม่นี่หลงอะไร
ดังๆอยู่นะครับนี่หลวงปู่บุญยฤทธิ์อ่า เราจะมี
นี่หลงอะไร
พระมงคลนะครับก็จะมี
หลงอะไร
พระดังๆต่างๆนะครับอยู่ชั้นยี่สิบห้านี่นะครับ อ่า
หลงเผือก
ครับ ศาลปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ นี่ครับนี่อันนี้คือปู่เจ้าสมิงพรายนะลูก โอ้ โห อ่านี่ก็จะเป็น ฟื้นชีวิตผู้ป่วยโรคเรื้อนนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่เก้านะ นี่จากสาธารณทูตไทยครับ ครับก็จะเป็นการแสดงนะครับ
อันนี้
โอเคนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติละนะครับเป็นบางกระเจ้า นี่ในสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ นี่ใช่ครับ นี่ก็จะเป็น คุ้งบางกระเจ้านะครับที่เขาจะบอกเรื่องราวต่างๆนะครับที่แสดงอยู่ที่ชั้นยี่สิบห้า อันนี้ก็คงจะเป็นประวัตินะครับของผู้มีชื่อเสียงในจังหวัดสมุทรปราการเลย เนาะ แล้วก็นี่เป็นภูมิปัญญาใช่ไหม เออเป็นต้นไม้ต่างๆแล้วก็นี่ไงปลาอะไรปลาสลิดนะ
กุ้งไอ้โดนกุ้งตัวใหญ่มากเลย
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับอ่าโอเค
ในกุ้ง
ก็มีปลานี่ปลาอะไรปลานิล
ปลานิล
แล้วก็ไข่
ใช่เป็น
แล้วก็นี่ก็พืชผลทางการเกษตรนะ
ไหนอะมังกร
เป็นอาหารพื้นบ้านแหละ
ใช่ครับ
กุ้งตัวใหญ่มาก
อืมเฮ้ยยาจับไปลูกไปครับตอนนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะครับ
ลง ไปชั้นไหน
ชั้นยี่สิบห้าเดี๋ยวเราลงไปชั้นหนึ่งเลยครับตอนนี้ ตอนนี้เรามาเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งดูนิทรรศการดูวิวแล้วก็ขึ้นมาดูชั้นยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้นหนึ่งแล้วนะคร
นานหน่อยันะนานหน่อย
บ อืม โอ้โหลิฟต์สูงมากตรงนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาชมเอ่อชมเมืองนะครับหอชมเมืองนี้สมุทรปราการนะก็ต้องขอจบเป็นเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนดลด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้วันนี้ปิดคลิปกันในลิฟต์เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ
สวัส ดีค่ะบ๊ายบาย ค่ะบ๊ายบาย